ทดสอบปั๊มน้ำ submerse โซลาร์เซลล์นะครับ เป็น AC/DC ผสมไฟนะครับ Twin Drive ของ KANTO นะครับ 1,500 วัตต์ อันนี้เราจะทดสอบระบบลูกลอยให้ลูกค้าด้วยนะครับผม ตอนนี้สมมุติว่าน้ำเต็มอยู่นะครับผม สมมุติว่าเราใช้น้ำไปแล้วลูกลอยจะตกลง ครับผม มาดูที่กล่องครับผม เริ่มทำงานแล้วครับผม อันดับแรกครับ ปั๊มจะดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาก่อนครับผม ปั๊มจะทำงานยังไม่เต็มที่ครับผมคราวนี้ครับผม ปั๊มจะเริ่มดึงไฟ AC เข้ามาครับ น้ำจะค่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเต็มที่จับปั๊มนะครับดูที่หน้าจอครับผม เนี่ยครับ ซัดเต็มข้อครับผม ดูน้ำดูน้ำครับบาทนี้ สมมุติครับผมน้ำเต็มท่อแล้วน้ำเต็มถังแล้วอ้าวปิดครับผม น้ำเต็มถังแล้วปิดลูกลอยตัดครับผม โอเคครับผมน้องก็จะเงียบลงไปเอง เรียบร้อยครับผมขอบคุณมากครับ